รามรามจีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง คอนเซปต์เกี่ยวกับ อายุรเวทนะคะสำหรับ ท่านใดที่ สนใจเรียน short course หรือ คลาสสั้นๆนะคะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเอาไปปรับใช้ใน ชีวิตประจำวันของตนเองนะคะหรือสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะเริ่มเรียน อายุรเวทนะคะแต่อยากลองคลาสเล็กๆดูว่าสามารถเรียนได้ไหมแล้วก็ เรียนแล้วก็เข้าใจไหมอ่าแล้วก็ทำคอร์ส พิเศษอันนี้ออกมา เป็นคอร์สอายุรเวทแบบออนไลน์นะคะ สำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแค่นั้นนะคะแต่ เราจะมีคอนเซปต์แล้วก็วางเป็นคอนเซปต์ให้เลยว่า แต่ละ topic เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะเหมือนอย่าง คลาสที่จะเปิดนะคะในวันที่ยี่สิบห้า มกราเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ จะเป็น คอร์สแรกเลยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมล้างพิษเจ็ดวันอันนี้เราก็จะทำเป็นคอนเซปต์สำหรับเจ็ดวัน ให้นักเรียนหรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ภายในเจ็ดวันแล้วก็หลังจากที่จบเจ็ดวันเนี่ย เราก็จะมีการ consult หรือปรึกษาเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเนื้อหานะคะหลักๆเลยจะมีอะไรบ้าง ก็การเริ่มคลาสนะคะเราจะมาปรับมุมมองหรือปรับพื้นฐานเกี่ยวกับอายุรเวทสั้นๆกันก่อนแล้วก็แนะนำนะคะแนะนำตัว รวมถึง ผู้ที่สมัครและเรียนสามารถเตรียมข้อมูลของตนเองนะคะว่ามีปัญหา สุขภาพด้านใดบ้างในชีวิตประจำวันแล้วก็อยากจะปรับใช้ ให้มันเกิดประโยชน์ยังไงบ้างอันนี้สามารถเตรียมมาได้เลยในคลาสนะคะ แล้วก็เราจะทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องธาตุทั้งสาม อ่า ธาตุทั้งสามเนี่ยเกิดโทษในร่างกายของเราเนี่ย ได้อย่างไรแล้วมาจากไหน เราก็จะมาเคลียร์คอนเซปต์อันนี้ด้วยก็จะมาปรับพื้นฐานเพื่อทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นนะคะเป็นภาษาไทยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำความรู้จักว่าสารพิษที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย เกิดจากอะไรบ้างและมาจากไหนบ้างนะคะเราจะสามารถเคลียร์ สารพิษในร่างกายเนี่ยได้ยังไงนะคะเราสามารถเริ่มต้นได้ภายในเจ็ดวันหลังจากที่เรียนไปแล้วด้วยนะคะ ส่วนในโปรแกรมนะคะโปรแกรมล้างพิษเนี่ย ครูเคที่ก็จะอธิบายเป็นโครงสร้างหลักๆไว้ให้นะคะเพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมว่า วันที่หนึ่ง สองเนี่ยควรทำอะไรบ้างวันที่สามที่สี่ควรทำอะไรบ้างแล้วก็ไปจบด้วยวันที่หกที่เจ็ดควรทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของ เทคนิค ของผู้หญิง คลาสนี้นะคะบอกไว้เลยว่า เอ่อ เปิดสำหรับผู้หญิงวัยทำงานนะคะสำหรับคนที่มีภาวะเครียดสูงหรือไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง สามารถลงทะเบียนเรียนในอายุรเวทออนไลน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกับเคที่ได้นะคะ